ภาพล่าสุดของคุณพิศณุค่ะ เป็นอดีตพิธีกรสะเก็ดข่าวในวัย หกสิบแปด ปี หลายคนจำกันได้ดีค่ะสำหรับคุณพิศณุที่เรารู้จักกันเป็นอดีตผู้ประกาศข่าวช่องเจ็ด รายการสะเก็ดข่าว เสียงที่คุ้นเคย รายการที่รู้จักกันดี รายการฟ้ามีตา หลังจากที่ทางช่องเจ็ดนั้นก็ออกอากาศมานานพอสมควรค่ะและไม่ว่าจะเป็นการอ่านข่าวกีฬา ข่าวสังคม ล่าสุดคุณพิศณุเองก็ย้ายไปอยู่กับทางโทรทัศน์ช่องสามเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทำรายการประจำคือข่าวนอกลู่ ซึ่งก่อนที่ได้เข้ามาอยู่ในวงการผู้ประกาศนั้น ทางด้านของคุณพิศณุเกิดที่จังหวัดเพชรบุรีนั่นเอง และได้จบการศึกษาป.ตรีรัฐศาสตร์บัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก้าวเข้าสู่วงการสื่อสารมวลชนจากการเป็นคอลัมน์และนักข่าว หนังสือพิมพ์กีฬาก้าวเข้ามาร่วมงานกับช่องเจ็ดและย้ายไปทำงานกับทางช่องสามค่ะ ปัจจุบันเองทำรายการเป็นรายการประจำข่าวนอกลู่ นอกจากบทบาทพิธีกรผู้ประกาศข่าวแล้วหลายคนไม่ทราบนะคะ เขาเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทสปอร์ตทิปจำกัด และบริษัทที่สามารถหารายได้ แปดสิบ ล้าน มาได้ถึง หนึ่งร้อย ล้าน คู่สัญญาออมสิน สี่ ปี สามสิบ ล้าน ซึ่งนี้แล้วเนี่ยมาจากผู้ถือหุ้นหนึ่งในนั้นก็คือคุณพิศณุค่ะ โดยเขาถือหุ้นอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สามหมื่น หุ้น นอกจากนี้เองเนี่ยเขายังมีบริษัทที่นำเที่ยวชื่อว่า Dream Vacation อีกด้วยค่ะ เขาสร้างบ้านชั้นเดียวหลังเล็กๆ เมื่อเทียบกับที่มีใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่อย่างสมถะกับครอบครัว โดยลูกคนเดียวของเขาตอนนี้ก็อายุ สามสิบห้า มีภรรยาคนเดียว ชีวิตผมไม่ต้องมีอะไรเพิ่มแล้วแหมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สุดยอดมากๆเลยล่ะค่ะ